สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวผึ้งปรุงค่ะ ได้ยินเสียงผึ้งแล้วแบบนี้เมนูอาหารก็ต้องมาแล้วใช่ไหมคะ เมนูที่ผึ้งจะทำในวันนี้นะคะ เป็นเมนูดับร้อนได้ดีค่ะ นั่นก็คือไอติมถั่วดำกะทิสดสูตรโบราณค่ะ ส่วนผสมไม่เยอะนะคะ ที่สำคัญอร่อยมากค่ะ ทำง่ายด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ผึ้งจะชั่งถั่วดำมานะคะ สี่ร้อย กรัมค่ะ จากนั้นล้างแล้วก็นำมาแช่น้ำไว้ข้ามคืนเลยค่ะ ถั่วมันจะได้พองตัวนะคะ อันนี้คือแช่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาล้างทำความสะอาดเอาน้ำสะเด็ดน้ำให้เรียบร้อยนะคะ ตั้งพักไว้เลยค่ะ อันนี้คือส่วนผสมของไอติมถั่วดำสูตรโบราณของผึ้งก็จะมีห้าตัว ห้า ห้าส่วนผสมแค่นี้นะคะ เราตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ แล้วก็เติมหัวกะทิลงไปนิดหน่อยนะคะ เราทำเป็นหางกะทิเพื่อใช้ต้มถั่วดำค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้กะทิสดก็เอาหางมันมาต้มได้เลยนะคะ พอมันเดือดนะคะ เราก็เติมเกลือลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วดำที่เราแช่น้ำเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เสร็จสะเด็ดน้ำไว้เรียบร้อยแล้วลงไปต้มเลยค่ะ การใส่เกลือลงไปต้มด้วยกับถั่วดำนะคะ จะช่วยให้ถั่วดำนะคะ สุกได้เร็วขึ้น พอเราต้มไปสักพักพักนะคะ มันจะมีฟองนะคะ ช้อนออกทิ้งได้เลยค่ะ อันนี้ผึ้งต้มไปแล้วนะคะ ประมาณนะคะ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ถั่วของผึ้งนะคะ สุกแล้วค่ะ น้ำก็จะออกดำๆแล้วค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะเติมน้ำตาลทรายลงไปนะคะ คนให้ละลายเลยค่ะ แต่ถ้าถั่วยังไม่สุกนะคะ ห้ามเติมน้ำตาลทรายนะคะ ไม่นั้นถั่วมันจะสุกยาก น้ำตาลทรายมันจะไปรัดถั่วค่ะ พอถั่วสุกได้ที่อะไรดีทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็เติมหัวกะทิลงไปค่ะ แล้วก็หรี่ไฟนะคะ ให้เหลือไฟอ่อน เพราะเราไม่ต้องการให้กะทิเดือดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องการให้กะทิแตกมันนะคะ แบบนี้ค่ะ ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะปิดไฟนะคะ แล้วก็ยกออกจากเตาตั้งพักให้เย็นนะคะ นี่ค่ะ ผึ้งจะตั้งพักไว้ให้เย็นแล้วค่ะ เตรียมที่จะนำไปใส่พิมพ์ไอติมของเราแล้วค่ะ พิมพ์ที่ผึ้งใช้วันนี้ก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือกล่องนมเนี่ยค่ะ ที่เหลือจากที่เราทานที่บ้านแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอามาใส่เป็นไอมาทำเป็นพิมพ์ไอติมถั่วดำกันค่ะ แล้วก็มีกล่องกะทิด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปไม่ต้องให้เต็มนะคะ ผึ้งใส่ประมาณ สามส่วนสี่ของกล่องอะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะตักใส่กล่องให้หมดเลยนะคะ ถั่วที่ผึ้งทำไว้ ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือที่ผึ้งตักใส่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวผึ้งจะนำไปแช่แข็งสักสามชั่วโมงก่อนที่จะใส่ไม้ไอติมลงไปนะคะพอผึ้งแช่แข็งไปครบสามชั่วโมงนะคะมันจะเริ่มเซ็ตตัวเป็นน้ำแข็งนิดๆหน่อยๆแล้วนะคะผึ้งก็จะเอาไม้เนี่ยค่ะไม้ที่ผึ้งใช้วันนี้เป็นไม้ตะเกียบ ก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะที่เหลือจากที่บ้านเนี่ยค่ะมาหักครึ่งนะคะแล้วก็ทำเป็นไม้ไอติมค่ะ ใส่ลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีไม้ไอติมแบบสำเร็จรูปก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรานำกลับไปแช่แข็งต่อนะคะอันนี้ผึ้งจะแช่ไว้ข้ามคืนเลยค่ะทำตอนเย็นแล้วก็แช่ข้ามคืนไว้ค่ะ รุ่งเช้ามานะคะไอติมของเราพร้อมทานแล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเห็นไหมคะว่าแข็งแล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะไอติมของเราดูกันค่ะนี่ค่ะผึ้งก็ดึงกระดาษกล่องนมออกเลยค่ะผึ้งใจร้อนนะคะอยากทานแล้วค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆนะใช้วิธีการแช่น้ำนะคะให้มันละลายนิดนึงก็ดึงออกได้เหมือนกันแต่อันนี้ผึ้งใจร้อนอยากกินแล้วค่ะเพื่อนๆน่าทานมากค่ะเห็นไหม เดี๋ยวเราจะแกะออกให้หมดเลยนะคะกินทีเดียวสามชิ้นไปเลย สูตรนี้นะคะเข้มข้นกะทินะคะหอมมันกะทิมากเป็นสูตรโบราณมากเลยค่ะ ตอนเด็กๆนะคะเพื่อนๆก็คงเคยกินนะคะตอนสมัยเราเด็กๆก็ใส่ถุงหนังยางใส่ถุงถุงร้อนนะคะแล้วก็มัดยางเขาเรียกหวานเย็นเนาะ แล้วก็เดินมีคนเดินขายอย่างเนี้ย น่าทานมากค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สูตรนี้ไม่ได้หวานมากนะคะหวานกำลังดีเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชิมถั่วข้างในเห็นไหมคะถั่วต้มให้สุกนะคะแล้วจะอร่อยมากค่ะเวลาออกมาเป็นไอติมถั่วดำนะคะสูตรนี้หวานหอมมันกำลังดีเลยค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะทำให้คนที่บ้านทานทำให้ลูกๆทานนะคะรับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามช่องของผึ้งแล้วเราเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ